RASLAND โถสุขภัณฑ์ชิ้นเดียว สุขภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานเป็นเลิศ ผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานระดับโลก ทั้งในด้านดีไซน์ คุณสมบัติและสีสัน ผลิตจากเซรามิกคุณภาพดี แข็งแรงทนทาน นั่งสบายด้วยฝารองนั่งแบบหน้ายาว รูปทรง elongate ฝารองนั่ง เอ บี เอส แบบ Soft Close เปิดปิดนุ่มนวล ป้องกันการตกกระแทก ระบบน้ำแบบ Siphon Jet ระบบการชำระล้างที่เร็วและแรง โดยใช้รูเจ็ตเป็นตัวช่วยส่งน้ำ ช่วยให้การชำระล้างได้ดียิ่งขึ้น ระบบชำระล้างแบบ Dual Flush มี สอง ปุ่มกด เลือกประหยัดน้ำได้ทั้ง สอง แบบ ทั้งแบบ สาม ลิตร และ สี่จุดห้า ลิตร สะดวกต่อการใช้งาน ทำความสะอาดง่าย รูปทรงทันสมัย ดีไซน์โดดเด่นสวยงาม ราคาพิเศษ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แวะชมสินค้าได้ที่ร้านบ้านชายนันท์ สี่แยกตลาดสด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา บ้านชายนันท์ครบหลากหลายใกล้บ้านคุณ